สวัสดีครับ พบกับ Dead Rising สาม part ที่ สิบ แล้ว อ่า โอเค เรามาต่อกันเลยดีกว่า ไป หลังจากที่ไอ้ทำลายไอ้หมอโรคจิตออกไปแล้ว เราก็จะไปทำภารกิจอื่นต่อ เดินทำไมล่ะลุง อืม เราสักปาบสองปาบ อืม อ่า ก็มายุ่งจริงๆเลย ไม่ต้องมากอด ไม่ต้องมารัก อืม ไม่ต้อง ไม่ต้อง อุ้ย ออกไป เฮ้ย ทางนี้ไปได้หรือเปล่า เฮ้ย เหมือนทำไปไม่ได้แล้วว่ะทางเนี้ย เอาไปดิ เอา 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 โอเค ลองลงไปดู วินาทีนี้ขับรถอะไรก็ไม่ผิดแล้วครับ ขับยังไงก็ได้ตามใจโก อ๋อ ปลิวไปซะ ปลิวไปซะ อ่า ขับรถขึ้นมาเลย ยังไงล่ะ <laughs> นี่เห็นไหม ขับรถขึ้นมาเลย มาจับกูสิ จะจับกูสิตำรวจ ไม่มีตำรวจนะ ไม่มีมาให้จับนะครับเนี่ย ตำรวจกลายเป็นซอมบี้เดินหงิกหงิกงองอ โอ๊ย ต้องลงแล้ว ไอ้รถคันนี้ไปได้ปะวะ โอ๊ย บูพรินท์ บูพรินท์ ไม่เอาสิ อะไรอะ เฮ้ย เดี๋ยวดิ ลองดิ อย่ามาเพิ่งมายุ่งดิ เอายางไปแดก เอายางไปแดก ไปแบบนี้ก็ได้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอ้ แดกซะหน่อย
Hey.
เฮ้ย
Not a zombie.
ฉันไม่ใช่ซอมบี้
Got it done.
เฮ้ย
Nice job.
ทำงานเสร็จแล้วใช่ไหม
Thanks.
ดีมากเลย ขอบใจนะ
Listen, um,
เออ ฟังนะ
are you and Red?
เธอและเลส ฉัน หมายความว่า
I mean, are
Hey, Annie, I just got a distress signal from Angel.
เฮ้ย แอน นี่ฉันได้สัญญาณจากแอนเจิลน่ะ
Well, you made it back.
นายคุณออกไปนะ
Don't sound so surprised.
นั่นไม่ใช่เสียงที่ทำให้เซอร์ไพรส์เลย เกิดอะไรขึ้นเหรอแอนเจิลบอกว่า
Angel said there's a computer recording of the attacks on the civilians
คอมพิวเตอร์บันทึก
over at the police station.
ประชาชนที่ ถูกโจมตีไว้ ที่สถานี
It's from all the security cameras.
ตำรวจน่ะ มันมาจาก กล้องวงจรปิดทั้งหมดเลย
Bust them all the bone get out here.
Mm-hmm, but first we gotta get to Angel.
อย่างแรกที่เรา ควร
She thinks they found out her position.
ควรทำคือไปหาแองเจิล
Well, I can go to the police station.
ดีเลย เดี๋ยวฉันจะไปที่สถานีตำรวจเอง
I mean, if it's just getting that information off the computer.
ฉันหมายความว่าฉันจะไปที่คอมพิวเตอร์น่ะ
Think you can handle it, Nick?
นายคิดว่านายทำได้เหรอนิก ใช่ ฉัน ทำได้
All right. Angel's on the second floor by the pool of the hotel in Central City.
โอเคแองเจิลจะ มาถึง เซ็นทรัลโฮ เทลซิตี้
Go to the police station, handle that, and then you meet us there.
แล้วนายก็ไป ที่สถานีตำรวจ
You got that?
แล้วก็ไปเจอกัน โอเคนะ
You all right, Nick?
นายทำได้ นิก
You all right.
นายทำได้
Come on, Annie. We gotta get to Angel.
ไปแอนนี่
I'll keep you safe.
ฉันจะพาเธอไปอยู่ในที่ปลอดภัย ฉันจะปกป้องเธอเอง ครับ สำหรับ part นี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วมาติดตามกันต่อใน part หน้า ว่านิกจะไปบุกสถานีตำรวจแล้วจะเป็นยังไงต่อไป part นี้ก็สวัสดีครับ